คือเพราะว่าตำรวจบ้านเราชอบควบคุมไฟแดงเองแล้วเขาจะเน้นแนวคิดที่ว่ากั้นไว้นานๆแล้วเวลาปล่อยทีปล่อยนานๆอันนี้แหละก็มีความสงสัยอยู่ว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้คนผ่าไฟแดงหรือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้รถติดมากขึ้นหรือเปล่าถ้าทำทางด้านวิศวกรรมจราจรอ่ะมันก็มีวิธีการคำนวณว่าควรจะต้องปล่อยสัญญาณไฟเท่าไหร่แต่ตามหลักการแล้วอ่ะมันไม่ควรจะ กั้นนานขนาดนั้นเพราะมันทำให้หางแถวยาวมากเกินไปค่ะโดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนเนี่ยตำรวจเขาจะมักจะคุมเองเป็นหลักอันนี้คุยยากเวลาคุยกับตำรวจทีไรเขาก็จะเน้นประสบการณ์ของเขาอะค่ะ <laughs> ว่าเขาแบบเขาทำแบบเนี้ยมานานแล้วอะไรเงี้ยวิศวกรที่เขาดูแลเรื่องการออกแบบสัญญาณไฟเขาจะตั้งไว้ให้แต่ตำรวจเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนได้คุยกันแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะ
คืออย่างนี้ครับทุกคนทีมงานเราก็เลยสงสัยครับว่าไอ้มอไซค์ที่ฝ่าไฟแดงเนี่ยมันเป็นเพราะไฟแดงมันนานหรือเปล่าคือพอมันนานเนี่ยเป็นผมก็ไม่อยากรอไงนึกออกไหมร้อนก็ร้อนควันก็เยอะเหม็นก็เหม็นคราวนี้เราก็เลยไปที่นี่ครับไฟแดงแยกพระโขนงที่ขึ้นชื่อว่าไฟแดง7ชั่วโคตรตายแล้วเกิดใหม่แม่งยังแดงอยู่เลยมาดูกันครับว่าไฟเนี่ยมันกี่นาทีครับ1นาทีไปแล้วครับทุกคน2นาที3นาทีอ่ะ3นาทีนี่จบแล้วนี่ไง6นาที7นาทีพี่เขายังรอได้นี่ไง อ้าวเฮียไปไหนแล้ว13นาทีนานจัดถึงว่าพี่เขาไม่รอเป็นกูก็ไม่รอ